สวัสดีครับพี่น้องพอกับเฮาเลาะเล่นกินเนื้อผมมาทานแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ หู พูนครับแดด น้ำก็พอได้อาบครับ พี่มื้อนี้ บุกกอไผ่นะครับกับลุงนะครับผม มื้อนี้เลาะเล่นกินจะนำเสนอเป็นการเลือกไม้ไปเฮ็ดเบ็ดนะครับพี่น้องเบ็ดตัวนี้จะเป็นเบ็ดเหยื่อลอยนะครับผม เฮาจะไปเฮ็ดแล้วก็ไปใส่ลองเบิ่งนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะครับในการเฮ็ดเบ็ดก็คือไม้นะครับผม ไม้นี่ต้องเกรด A นะครับพี่น้องถ้าไม้ดีนะครับ ไม้ดีก็ได้ใส่ทนนะครับผม
หลายปี
อยู่ได้หลายปี
3-4 ปีขึ้นไปยังบ่ฟัง
นี่ครับผู้พามาทางน้ำพี่น้องไป เลือกไม้ก็คือนี่นะครับขี่รถไกลนะครับหิมทางนี่พี่น้อง แนมเขามาแดงจึงครึ่งนะครับขี่ล้อหากอเลยนะครับผมอ่ะเลือกเอาจากลำหนึ่งขอจากเก่าป่องก็พอนะครับ ได้อยู่ผมก็สิเฮ็ดบ่หลายดอก คันบ่เฮ็ดเบ็ดเพิ่นก็บ่ให้ไปนำพี่น้อง เพิ่นบ่ให้บายเบ็ดเพิ่น
บ่ให้บายครับของเพิ่น ของเพิ่นมันสุดยอดเด้อ อันนี้มาซอยเพิ่นเลยดอกพี่น้องเอ้ย
นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ไผ่บ้านนะครับพี่น้อง นะครับลำแดงๆอะนะครับคือเป่าไม้ของเฮานะครับผม ลำนี้บ่ต่ำกว่า20 ปีนะครับพี่น้องไม้นะครับผม จังสิได้สีปานนั่นนะครับ
มาทานมาทาน
เส้นไม้เนื้อไม้เนี่ยอาจจะคล้ายๆล้านเลยนะครับถ้าปานนั่นนะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นรอชมพี่น้องตอนเอาลงมาเนื้อจะเป็นจังไดแล้วเฮาไปเล้าจังไดนะครับแล้วเฮาไปใส่จังไดเนาะ ลูกวิ่งเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปให้ FC เบิ่งนะครับผม
รับรองติดใจครับมาตรฐานบ่มีพลาด
การใส่เบ็ดยามแล้ง
มีแต่คุ้มตากับแคบปากเด้อพี่น้องเด้อ
ว้าว เอาละครับผมเดี๋ยวทางปลาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะได้นะครับผมบ่แม่นง่ายเด้ครับปลาไผ่นะครับผม ตัวนี้จะเป็นไผ่น้ำ100%นะครับหรือว่าไผ่สีสุกที่เอาไปเฮ็ดวาวนะครับผมนี่
สนาม
อู้ตัวลำนี่เฮ็ดวาวแม่นี่อุ้ยนี่
นี่บ่
นี่ขึ้นไปหอดนะอุ้ย เดียจังกึมเลยแหล้วนี่ เอาครับพี่น้องทำการตัดแล้วครับ เดี๋ยวจะชมใหม่แก่ๆเป็นแบบใดครับผม ต้องระมัดระวังนะครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นน้ำนะครับไผ่สีสุกนะครับผม เฮ็ดวาวก็ได้ นี่ครับพี่น้องลงแล้วครับผม เอเล่สิน โอ้นี่ครับสุดยอดเลยครับเพิ่น101ครับผม <laughs> เห็นไหมครับตึ้งๆ
สุดยอดมาตรฐาน ย้อนมาหาใหม่เพื่อนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
นี่ครับเก็บผ้าก่อน โอ้ยอยากได้เงามันนี่พี่น้องไป
ตัดออกเอาคันจะได้เงา
แก่100%ครับพี่น้องนี่เฮ็ดวาวนี่โอ้ย ว่าเป็นล้านครับ
ว่า
นี่ครับพี่น้องโอ้ของแท้ลุงผมแห้งขนาดครับคนรอยเอ็ดนะครับนี่แห้งครับโอ้ย เป็นไดพี่น้องโอ้ยโว้ย นี่ครับไม่แก่มันต้องยังซี่พี่น้องนี่
โอ้
นี่เป็นไดครับ
สุดยอด มาทาน โอ้ยเมื่อย
<laughs> เดี๋ยวจะไปเฮ็ดคลิปใส่เบ็ดกับลุงนะครับให้เบิ่ง บ่มีเบ็ดเพิ่นไว้ไปนำพี่น้องก็สมเพิ่นแล้วเพิ่นได้มาตัดใหม่ผมบาน
นั่น ว่าให้เพิ่น
โอ้ย นี่ครับ
ยุคโควิดยุคโควิดยุคโควิด
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ แต่พร้อมบ้านพุ่นครับล่ำผมว่า ไม่น่าจะเป็นไม้ล่ำแหลกของกอเลยนะครับผม รอลินกินขี่รถกายทางมานะครับ
โอ้ยมีปุ๋ยกันแน่นอน
นี่ครับ
มีว่าซาบะมีว่า
เรียบร้อยพี่น้องลงสู่พื้นเรียบร้อยนะครับผมประมาณ เกือบ10 เมตรครับตัวนี้ อ้าวย่า
อย่าลืมได้ว่าไอ้พ่อเบ็ดนี่
ข้าบักเขือ
ที่ใส่วะ
เอาไปใส่เบ็ดไม่ใหญ่ขอจากหลัง
ยัง
เบ็ด
จักแหละ
ขอจากหลัง
ให้ฉันได้กาว
เอาครับพี่น้องหลังจากนั้นเราก็มาวัดนะครับเบ็ดเราจะอยู่ประมาณ3 ป่องพี่น้อง
เอามาวัดมุตีว่ามันยาวเท่าไหร่
คือว่าตัวนั้นนี่3 ป่องโลด3 ป่องไม้ไผ่โลดนี่ ตัวนั้นโอ้ยตัวนั้นวัดออกมาเอาไปเฮ็ดวาวครับเงามันนะ นี่ครับพี่น้อง
เนื้อยาก มันแก่
แข็งเส้นนาจะว่าเป็นล้านหมดแล้วนี่มันแก่นะไม่แก่แห้งนะครับ ตัวนั้นรอเล่นกินคาดไว้2 เมตรนะครับผมว่าจะเอาไปเฮ็ดวาวตัวนั้น เดี๋ยวจะไปเตรียมเก็บไว้นะครับผมให้เล้าปีหน้า หมุนนี่ติ
เอามันอยู่นี่ละ
นี่ครับโอ้ยแดงคือไหม ได้บ่ได้จาก30มาแรง
ฮะ
30ลำ
ได้แล้วกันเรา
นี่นะเนี่ยสินอนที่เหมือน
บ่ได้ดอกขันนอน
ไม่มีความหวังเผาตัด เรือให้กำปั่นเนี่ย
กำปัดคักๆ
ผู้ได้สีให้
บ่ได้สีแล้วมันพอแต่พอเฒ่าอยู่
โอ้ยพี่น้อง นี่ครับจนแดงครับผม สีออกเหลืองๆหมอกๆนะครับแต่ว่าถ้าแห้งนี่บ่ต้องห่วงครับดำปื๊ดครับนี่
ดำปืดดำปืด
นี่ครับ2 เมตรตัวนั้น ที่เหลือเขาจะเขียนนะครับ3 ป่องประมาณเมตรนี่นะครับเบ็ด อ้าวโอเคครับเดี๋ยวจะไปเล้าให้เบิ่งพี่น้อง
เอาตัวไหนเป็นหัว
วิธีเล้าเบ็ด
ถือปลาใหญ่
เอาครับพี่น้องหลังจากเฮาพาเรียบร้อยนะครับกับเล้าครับ โดยสั่งผู้ชำนาญการ
เราให้มันข้อกลมข้ออ่อนย่ำถือปลาใหญ่มันจังบ่ขาดบ่หัก มันตัว ให้มันนุ่มๆนุ่มๆไปเบิดคัน ว่ามันอ่อนตะคอ นะครับพี่น้องเด้อ มื้อแลงจะส้มผลงานครับมื้อแลงนี่ สิออกไปล่าให้เบิ่งครับ ขอให้น้องนั้นมีปลา <laughs> บ่พลาดคิดว่าบ่พลาดครับ
Okay.
คิดว่าบ่พลาด
โอ้มาตานี่พี่น้อง เสี้ยนร้อยเอ็ดป่ะครับ
ครับผม
นี่ครับ FC ทั้งร้อยเอ็ดพี่น้องเอาให้มันได้ส่งได้ครับเบ็ด โกงให้เบิ่งเนี่ย
โอ้ท่านได้โกงได้อยู่ข้อเพิ่นได้
นี่ครับ โอ้คงนงเลยพี่น้อง
อ่อนปานใด
เบ็ดปลาใหญ่เพิ่นนะครับ นี่ครับตัวนี้เราไฟเรียบร้อยนะครับผมนี่ ครับ ประมาณนี้พี่น้องส่ง นี่ครับ ร่นไฟเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็สิใส่เอ็นนะครับมัด หมากนี่ใส่เบอร์12นะครับผม ใส่เบ็ดกบก็ได้ใส่เบ็ดปลาก็ได้นะครับจังหน่อย <laughs> ยามฝนมาก็ใส่กบปาน หมากที่เบอร์12นี่ได้เลยนะครับเอาโอเคครับผมเดี๋ยวยากไว้พี่น้องเดี๋ยวเรียบร้อยเดี๋ยวให้ชมครับหลังจากนั้นนี่ไปรีวิวให้เบิ่งครับผมเบ็ดใหม่เบ็ดใหม่แก่ครับตัวนี้ เอาไปตัดมาเหมือนนี้ครับบาดเบิดน้ำไผ่กอนะครับ เอาครับผมพี่น้องใส่หมากเรียบร้อยครับนี่ ครับส่งเบ็ดตัวนี้รอลินกินนะครับเบ็ดส่งนี่แต่ว่าของเซียนใหญ่ครับอยู่พี่ครับผม ของอาจารย์เพิ่นนะครับลุงนะครับ ลุงกับน้าบ่าวพี่น้องที่ไปนำกันมาเลย
เบิ่งครับเบิ่งเบ็ดเพิ่นครับของเพิ่น เบิ่งโลดครับก็ของเลาะเล่นกินครับ
นี่ครับมีออเดอร์นะครับผม คันสร้าง10ขั้นนี่กับผู้ละ10 ปียังกี่ไร <laughs> นี่ครับ เตรียมแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งไม้ก่อนนะครับแต่ว่าคลิปนี้เลาะเล่นกินจะเฮ็ดให้เป็นคลิปที่ว่าเราไปเลือกใหม่นะครับวิธีเลือกใหม่แล้วก็มาเล่านะครับพี่น้อง เนาะ เอาสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลาะเล่นกินนะครับขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้การหาอยู่หากินนะพี่น้องมื้อนี้ก็นำเสนอการไปทางกอไผ่ตัดไม้ไผ่มาเฮ็ดเบ็ดนะครับกับลุง เดี๋ยวมื้อแลงเราจะไปรีวิวนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิป2ครับผมไปพี่น้อง
ส่งผลงานมาตรฐาน